ผมมีความสุข ที่อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีความสุขที่หลังเกษียณไป จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ ถึงเวลาก็ต้องจาก แต่ห่วงเวลาที่เราทำหน้าที่ ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ครับวันนี้ผม โอ๊ค วี พี นะครับก็กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ถามว่าเมื่อไหร่จะเอาคลิปของท่านเรวัตมาลงนะครับวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเรวัตอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีท่านเรวัตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวก่อนเข้ารายการครับขออนุญาต ตั้งแต่ผมสัมภาษณ์ท่านตอนนั้นผมจำได้ยอด follow ติดตามผม สี่หมื่น พอสัมภาษณ์ท่านได้เดือนเดียวครับตอนนี้จะ สองแสน แล้วครับอเมริกาก็ส่งรางวัลมาให้ถ้าใครได้ติดตามครบแสนแสน sub จะได้โล่เงิน ผมเลยจะเอาโล่เงินเนี่ยมาขอลายเซ็นท่านเพราะทุกครั้งจะติดฝาบ้านไว้ทุกครั้งที่มองโล่เงินจะได้รู้ว่าผมมีวันนี้ได้ก็เพราะท่านฮะเอาไว้เป็นที่ระลึกครับ ขออนุญาตขอ
ยินดียินดีด้วย
ครับขอท่านเซ็นหน่อยนะฮะ นี่แหละครับบนหัวเลยเป็นมงคลเลยครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้ยี่สิบสองสคสองห้าหกห้า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสคสองห้าหกห้า
อ่ะให้เจริญเจริญนะลูก
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ อันนี้ก็เหมือนยันมงคลนะครับเพราะว่าหากชีวิตผมก็ทำ YouTube มาสี่เดือนนะครับสี่เดือนแล้วก็ค่อยๆโตมาทีละเดือนละร้อยซับพันซับนะพอได้ท่านเรวัตเข้ามาอนุเคราะห์เป็นแขกรับเชิญให้ช่องก็พุ่งมาจะสองแสนแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับความเป็นอยู่ผมกับแม่ก็ดีขึ้นสุขภาพจิตก็ดีขึ้นนะครับต้องขอบพระคุณมากด้วยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ชีวิตผมดีขึ้นนะเมื่อท่านมาออกรายการนะ แล้วชีวิตท่านดีขึ้นไหมครับหลังจากออกรายการผม
เอาตรงๆเปล่า
ครับ
วุ่นวาย
อีกแล้ว
วุ่นวายคือเมื่อก่อนนี้ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมจะไปกางเต็นท์ในป่า จะไปถือศีลเจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะครับ ขับรถไปสุพรรณ จะไปแวะเข้าห้องน้ำ
ครับ
กำลังจะฉี่คนก็บอก อ้าวนี่ท่านเรวัตใช่ไหมครับเนี่ยมาผม เอฟ ซี อ้าวไอเราก็ฉี่ไม่สะดวกตอนนี้ไม่กล้าไปแอ่นฉี่แล้วต้องเข้าห้องหลบเข้าไปข้างในหลบเข้าไปข้างในนะ พอหลบเข้าไปข้างในเสร็จออกมาก็เออเจอใครรู้จักไหมก็ไปนั่งกินข้าวแกงไปซื้อข้าวแกงที่ปั๊มก่อนถึงสุพรรณบุรีอ่ะ ก็เจอ น้องเขาขายเกาลัดอ่ะเขาก็เอาเกาลัดมาให้ถุงหนึ่ง
ครับ ยังไม่ได้สั่งเลยนะ
ยังไม่ได้สั่งฮะผมก็บอกว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยผมยังไม่ได้สั่งเลยแต่จะช่วยอุดหนุนเขาอะ
ครับ
ผมไม่เอาแล้วครับผม เอฟ ซี มานะ อ้าว ไปแม่ค้า ไปแม่ค้าขายข้าวแกงตักไปก็เราก็สั่งว่าเอานี้กับข้าวสามอย่างเลยกินแบบ พระธรรมยุทธ์หนึ่งสองสามเท่าไหร่ปรากฏแม่ค้ารู้จักนะฮะแม่ค้า เอฟ ซี เอขับรถไป นี่สามแล้วนะขับรถไป
ครับ
เข้าไปกลางเต็นท์หลบเลยที่ ด่านช้าง
ครับ
ก่อนถึงมันมีร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งก็จะไปแวะซื้อข้าวสักถุงหนึ่งเพราะขี้เกียจหุงตอนเย็นไง
ครับ
ไปเจอน้องๆวัยรุ่น ขับ มอเตอร์ไซค์วิบากกันมาเกือบสิบคนมั้ง พอลงรถปุ๊บมันจำได้เลย
ครับ
ท่านเรวัตใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยเราก็ถ้ามันเป็นศัตรูนี่ผมตายแน่ๆเลยมาเนี่ยนะ
ชีวิต เจอทุกที่เลย
ตายอาทิตย์ที่แล้วไปอีก ก็เจอแบบเนี้ย
ครับ
แวะกินข้าวแกงก็เจอ แวะกินข้าวแกงพวก แม่ค้า
ครับ
กับแขกที่มากินข้าวก็จำบอกใช่ท่านเรวัตไหมครับเนี่ย
อีกแล้ว
ไปกางเต็นท์นอนไอ้เต็นท์ข้างๆไปอยู่เต็นท์ข้างๆมันซุบซิบซุบซิบเราก็ระวังแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีอันตรายเพราะเขาไปเป็นครอบครัวปรากฏว่าเขาเป็น
ครับ
เอฟ ซี ทั้งครอบครัว
อืม
เต็นท์เลยไปอีกสองเต็นท์ก็เป็น เอฟ ซี อีก
ครับ
ผมก็เอ๊ะต้องย้ายที่นอนแล้วกลัวเขานอนหลับๆนั่งเจริญภาวนาเขามายิงกระบาลเอา
ครับ
สามทุ่มจะเดินไปปัสสาวะที่ห้องน้ำน้องอีกเต็นท์หนึ่งมากลางมาสี่ทุ่มแล้วเกือบสี่ทุ่มแล้ว พอผมเดินผ่านปุ๊บเขาบอก อ่า คุณคุณน้าเคยเป็นตำรวจมาก่อนเปล่าบอกผมเกษียณนานแล้วครับท่านเรวัตใช่ไหมครับโอ้โห ไอโอ๊ค
แจ็คพอตอีกแล้ว
เราก็ ก็ ผมระวังตัว
ครับ
เขาก็มาขอถ่ายรูปอย่างนี้ขอถ่ายรูปด้วยขอให้เซ็นในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าเขาขอโพสต์เฟซได้ไหมบอกโพสต์ได้แต่ถ้า ถ้ารักผมนะ อย่าเพิ่งโพสต์ได้ไหมรอให้ผมออกไปก่อนผมก็เก็บเต็นท์ย้ายที่แล้วโอ้คิดว่าชีวิตมันปกติไหมแล้วเมื่อก่อนเราก็ไปสบายสบายนั่งเจริญเวลานั่งหลับตาวิปัสสนาเนี่ยมัน มันโล่งมันสบายนะมาแต่ว่าไม่ได้กลัวตายแล้วครับมา ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตแบบท่านท่านนาเอสสมบัติเมธานีก็ดีหลับไปแล้วก็ตายไปเลยมา
หลับแบบเน็ตไอดอลอะไรเงี้ย
ครับครับผมครับมาก็ไม่เป็นไรมันเป็นเราทำบุญมาร่วมกันนะครับ
ครับผมจำได้ อี พี แรกๆที่ ท่านเคยพูดคำนี้ว่าเราทำบุญร่วมกันแล้วผมเคยพูดกับท่านว่าเป็นบุญของผมเป็นกรรมของท่านเนี่ย
เออ
ครับ เอาวันนี้ครับเพื่อนๆครับเราก็ตามคำเรียกร้องนะครับเราผมก็พยายามใช้เวลาตรงนี้ให้รัดกุมนะครับจะได้ไม่รบกวนเวลาท่านมาก ท่านครับมันมีคดีใหญ่คดีหนึ่งตอนนั้นสมัยท่านนายกทักษิณคดีปล้นปืนค่ายปิเหล็งครับท่านเกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น
ไอ้ผมย้อนก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวมันจะอยู่เฉยๆจะไปค่ายปีเหล็งเลยมันยังไง
ครับ
คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมมาเป็นผู้กำกับสภ.บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ตอนนั้นผลงานการทำงานผมเนี่ย ถือว่าผลงานดีมาก สมัยก่อนเนี่ย เขามีการคัดเลือกตำรวจสมัยท่านอธิบดีพจน์นะฮะ
ครับ
ปี อะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ละภาคเนี่ยเขาจะให้แหวนอัศวิน ผมได้รับคัดเลือกนะภาคเจ็ดเนี่ย ที่จะได้รับแหวนอัศวิน
ครับ
นะฮะเป็นแหวน ทองฝังเพชรเลย <laughs> เขียนอัศวินเหมือนสมัยท่านอธิบดีเผ่า แต่ละภาคเก้าภาคก็ภาคละคนภาคละคนอย่างเงี้ย แต่ก็ยกเลิกไปยกเลิก ไม่ได้แหวน พอปีสี่สามเนี่ยหลังจากที่ผมเป็น ผู้กำกับ รักษาการที่สามร้อยยอด ผมจับยาเสพติดได้ล้าน สามแสนเม็ดครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อก่อนจับได้แสนเม็ดนี่ก็ดีใจกันตายแล้วตำรวจนะ เป็นครั้งแรกที่ทะลุหลักล้าน
ครับ
จนท่าน ท่านสนั่น ท่านสนั่นขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เอาของกลางมาแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยย้ายผมไปบ้านโป่ง ย้ายไป เป็นผู้กำกับบ้านโป่งตอนนี้บ้านโป่งเนี่ยผมทำงานแรง ทั้งนุ่มนวลด้วยทั้งแรงด้วยนะครับชาวบ้านโป่งก็ หรือชาวราชบุรีก็จะรู้นะครับ ถ้าเฮี้ย เตือนไม่ฟังก็ไป นะครับเตือนไม่ฟังก็ไปใครค้ารายใหญ่ไม่เลิกก็ไป นะฮะ
ครับ
ผมมีผู้บังคับการผมคือท่านพลตำรวจตรีฉลองสนใจเป็นรุ่นเดียวกับท่าน นายกทักษิณเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นเดียวกันก็ไปเล่าเรื่องนี้ ให้ผู้ใหญ่ฟัง นะครับก็เป็นต้นเหตุ ให้มีการทำสงครามยาเสพติดขึ้นมา ว่าถ้าเฮียมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเป็นอาชญากรโดยสันดานเนี่ยถูกจับ ประกันตัวออกมาสู้คุกหลุด ปกติเนี่ยยาบ้าเมื่อก่อนมันหมื่นเม็ดมันก็ประหารชีวิตแหละประมาณหมื่นเม็ดนะดูสารบริสุทธิ์เท่าไหร่ก็ประหารชีวิตแหละ
ครับ
ผมทำงานแรงฮะ ที่บ้านโป่งมีคนตายไม่ทราบสาเหตุเนี่ยสามสิบสามศพ วิสามัญไปสามภายในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ผมได้ย้ายมาเป็นผู้กำกับขณะนั้นท่านพลเอกสรรสรุตานนท์เนี่ยหลังจากประกาศสงครามยาเสพติดเนี่ย เขาก็ย้ายผมเพื่อจะเอามาไว้กองปราบ นะฮะโดยเอาท่านพลตำรวจ ตรีสมคิดบุญถนอมเนี่ยมาเป็นผู้บังคับการกองปราบแต่ทาง ทาง อาหรับเนี่ยโลกอาหรับเนี่ยเขามองว่าท่านสมคิดเนี่ยไปพัวพันเรื่องคดี
ครับ
ก็ไม่ให้ เลยย้ายมาทางหลวงผมก็เลยได้มาเป็นผู้กำกับทางหลวงด้วย เราก็เอ๊ะจากมือปราบต้องมาเป็นทางหลวง
จำจำได้มี อี พี หนึ่งท่านเคยบอกจากมือปราบไปอยู่เรือเรือ
อยู่เรือครับ
อันนี้มาทางหลวง
ครับแต่เราเนี่ยเป็นเบี้ยในกระดาน
ครับ
ผู้บังคับบัญชาท่านก็มองว่า ผมเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำงานได้
ครับ
ขณะนั้นท่านสันเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มันก็มีข่าว พวกค้ายาเสพติดเนี่ยจะลอบสังหารท่านนายกทักษิณ
ครับ
กับ พลเอกสรรสรุตานนท์ ก็ทำการจะต้องคัดเลือก นายตำรวจเพื่อมาทำหน้าที่ คุ้มกันรปภ
ครับ
ท่านนายกทักษิณกับท่านพลเอกสรรสรุตานนท์นะครับ ท่านสันก็จะส่งผมเนี่ยไปรปภท่านนายกผมบอกว่าผมนี่มันคนบ้านนอกนะ พวกหมาบูลด็อก ท่านอรรถกิจธารีฉัตรพลตำรวจ โทอรรถกิจไอ้โจ๊ก
ครับ
โจ๊กใหญ่ไม่ใช่ท่านสุรเชษฐ์หักพาน เขาคล่องเขาเคยเป็นสจวตมาก่อนคล่องภาษาอังกฤษแล้วเขาเข้าสังคมไฮโซได้ผมมันสังคมโลโซ ก็ไปดูแลท่านนายกทักษิณผมก็เลยได้มา เป็นรปภ ส่วนตัวท่าน พลเอกสรรสรุตานนท์ ตอนนั้นสถานการณ์ภาคใต้ เริ่มจะรุนแรงขึ้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ต้องไปทำงานภาคใต้
ครับ
ทำงานลับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่ปี ในขณะที่ท่านผบ.ลงไป ผมก็ต้อง ลงไปด้วย ต้องนอน ท่านผบ.ท่านพลเอกสันเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนดีมากรวยแล้วก็มี บุญคุณมีพระคุณต่อผม ผมก็ทุ่มเทกายให้ แต่ผมเป็นคนสูบบุหรี่ไง เวลานายนอนก็นอนบนเตียงผมก็นอนกับพื้นในห้องท่านก็สูบไม่ได้ก็อดบุหรี่ไปได้ทั้งคืนเนี่ยบ้า นะฮะ
สุขภาพดี
ครับในขณะที่ ท่านสันไปปฏิบัติภารกิจที่ภาคใต้เนี่ย
ครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปีเหล็งขึ้น ตำรวจพื้นที่ มันจังหวัดอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้
ครับ
ก็ <coughs> รายงานมาว่า มันจะปล้นปืนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือ กลัวสร้างฉากกันอะไรกันเนี่ย
ครับ
ผมก็เอาฮอบินไปเลยตอนนั้นเราพักอยู่ ข้างๆเป็นที่พักของตชด.ที่น่าจะ ข้างๆตำหนักทักษิณราชนิเวศ ผมก็ไปดูเลย เข้าไปในค่ายทันทีเลยไปดู ผมจำไม่ได้ว่าท่านผบ.ตร.ท่านสันไปด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
แต่ผมไปดูก่อนเพราะไฟมันยังคุกรุ่นอยู่แล้วมีการปะทะกันอะไรกันยิงตายผมก็เข้าไปดู ไปดูไอ้ที่ตั้งเขาตั้งเก็บปืนน่ะ ตั้งเก็บปืนเนี่ยมันลอยฝุ่นจับอยู่ลอยปืนตั้งเนี่ย ผมก็ดูไปดูที่เกิดเหตุโอ้โหมันปล้นจริงอ่ะผมก็รายงานท่านผบ.ตร.บอกนายมันปล้นกันจริงครับ ปล้นจริงทีมสืบเราก็เข้าเลยทีมสืบนะครับทีมสืบ เข้า ก็จับกลุ่มเลย รู้สึกจะปล้นวันที่อะไรผมจำไม่ได้แน่นอนนะ
ครับ
วันที่สี่มั้งวันที่สี่ วันที่ห้าจับน่าจะจับกำนันโต๊ะเด่ง กำนันโต๊ะเด่ง กำนันโต๊ะเด่งเนี่ย หลังจากจับกำนันโต๊ะเด่ง ก็ไปซักถามกัน ซักถามกันอะไรกัน แล้วก็คุมตัวกำนันโต๊ะเด่งเนี่ย เข้ากทม จำไม่ได้ว่าเข้ากทมหรือว่า เอาส่งส่งมาที่ส่วนกลางเนี่ยเพื่อดำเนินคดีส่วนกลางเพราะว่าเป็นคดีที่คดีใหญ่ปล้นปืนทหาร
ครับ
คนคุมตัวท่านกำนันโตเดงคือผม ชื่อเลวัน นั่งคุยกัน
ครับ
กับกำนันโตเดงท่านกำนันโตเดงยังมีชีวิตอยู่ก็ดูผมพูดข้อเท็จจริงทั้งนั้นเนี่ย นะฮะ ผมคุยคุยกันว่า เราเกิดปีเดียวกัน คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถือเป็นเพื่อนกันนะ แต่ต่างอุดมการณ์ ภาคใต้มัน ยังไม่สงบอะนะ หลังจากนั้นก็มีข่าวว่า มีการทำร้าย ซ้อมผู้ต้องหา เฮ้ยผมกับกำนันโต๊ะเด็งเนี่ยคุยกัน
ครับ
ไม่ใส่กุญแจมือด้วยนั่งในเครื่องบินเนี่ยนั่งในเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะฮะ ผมถือว่า เราต่างอุดมการณ์กันต่างหน้าที่กันนะครับ แล้วมันมาโยงคดีทนายสมชายด้วยนะ และหลังจากจับกำนันโต๊ะเดงเสร็จมันก็มีจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวเนื่องเขาทำทางเทคนิคด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะแล้วก็จับ จับผู้ต้องหายึดปืนของกลางได้อะไรได้ผมจำชื่อผู้ต้องหาไม่ได้ ผมก็จะลงไปนราธิวาสนะ ไปขึ้นล่องขึ้นล่องกับภาคใต้ทำงานภาคใต้เนี่ยนะ มีอยู่วันหนึ่ง ลูกน้องผมเนี่ยผมทำไร่
ครับ
ผมทำสวนเงาะสวนทุเรียนสวนยางเข้าไว้ มันมีจอมปลวกขึ้นใหญ่มากเลยในไร่ผมนะฮะ
ครับ
ผมก็บอกลูกน้องว่า เอาหางรถไถผมเนี่ยดึงจอมปลวกพังมาเลย ให้พังมาเลยนะ เดี๋ยวมันขึ้นใหญ่ไปแล้วใครเอาพวงมาลัยไปห้อยเข้าเดี๋ยวลำบาก เราพังจอมปลวกพอเด็กเอาคนขับรถไถคนกับคนเก็บพวกเศษไม้เศษอะไรสองคน ชักดิ้นชักงอเป็นลมหมดเลย
ที่เข้าไปจอมปลวกอะนะ
ใช่ไปดึงจอมปลวก
โอ้โห
ตรงนั้นมีต้นตะเคียนคู่ด้วยนะต้นตะเคียนคู่แล้วจอมปลวกแต่ผม ให้ดึงทิ้งให้หมดจอมปลวกผมกำจัดหมดอะ
ครับ
ไม่เอาขวานสับไม่เอาจอบสับมาให้ไก่กินก็เอาดินมาผสมทำเตาถ่าน ผมก็ขอความ กรุณาท่านผบ.สัน
ครับ
ในขณะที่จะเดินขึ้นเครื่องบินมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนท่านก็มากอดคอผมว่า มึงช่วยเชียร์กับนายหน่อยว่าให้กูขึ้นผู้บัญชาการหน่อย
ครับ
นะฮะผมก็บอกได้พี่เดี๋ยวจะเชียร์เพราะพี่เก่งอยู่แล้วนะครับพี่เก่งอยู่แล้ว พอมาถึงบนหก ผมก็คุยกับท่านสันสองคนว่าท่านครับผมขออนุญาตลาหน่อย สองวัน ลาพักสองวันบอกเฮ้ยคุณจะไปไหน บอกจะไปตั้งศาลพระภูมิครับเพราะว่า <laughs> ลูกน้องเนี่ย
ครับ
เอาหางรถไถเนี่ยไปดึงจอมปลวก ดึงจอมปลวกแล้วก็มันชักดิ้นชักงอกันหมดเลย
ครับ
นะครับชักดิ้นชักงอหมดเลย ผมก็ขออนุญาตนายพักสองวัน
ครับ
พอพักสองวันผมก็สั่งสเมิร์ฟจะซื้อสเมิร์ฟเพื่อจะไปดูดน้ำในห้วยขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ด้วยอะไรด้วยซื้อศาลพระภูมิด้วยจะไปตั้งศาลพระภูมิก็นิมนต์พระ พระอาจารย์ผมเนี่ยท่านพระอาจารย์มณฑล
ครับ
ที่ทองพระภูมิเนี่ย
ครับ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันมันดันไปซื้อไม้ที่เขาถูกเจ้าของเดิมเขาถูกยิงตายและผีดุแล้วไม่มีใครเอาเขาก็เลยขายราคาถูกๆเจ็ดหมื่นผมก็รื้อบ้านเขาน่ะมาสร้างบ้านผม
ครับ ครับ
ผมก็ถ้าผีดุเนี่ยดีก็จะได้เป็นพวกกันจะได้ ผมมีพวกดุๆเนี่ยดีนะ
ครับ
จะตั้งศาลพระภูมิก็ทำบุญบ้าน วันนั้นเป็นวันที่ทนายสมชายโดนอุ้ม ชี้หน้าผมเลย มึงเนี่ยอวดดื้อถือดีนะมึงไม่ได้นับถือกูมึงจะมาทำไม
อู้
ดวงวิญญาณผีไตโหงล้อมหัวมึงดำมืดไปหมดขี่คอขี่ไหล ผมก็เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ใช่ครับ
ผมเลยต้องก้มกราบมันนะเด็กรุ่นลูกรุ่นละรุ่นน้องนะ
ครับ
พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นครสวรรค์ ตำบลพนมเศษเขาลูกโตอำเภอท่าตะโกที่เรารู้จักกัน ไว้เด็กภาพติดตาตนภาพคุณตาโดนปล้นโดนยิงตายคาบ้าน ต้องปฏิญาณตั้งสัจจะวาจาหากเติบโตขึ้นมาก็จะเดินตามฝัน ไว้เรียนใจหามชอบช่วยเคลียร์เขากล้าได้กล้าเสียเลือดร้อนปานนั้น ถูกเชิญออกจากรั้วโรงเรียนชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยนเกือบพบทางตีตาน หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มนอนด อนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราตอนทำไรทานตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือฉมังพิชิตคดีดังทางนั้น หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราตอนทำร้ายทาน ตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชำมังพิชิตคดีดังทั้งนั้น นี่แหละฉายามือปราบที่แท้จริง
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี ไอ พี นะครับตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรายการโอ๊ค วี ไอ พี ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่องสองได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ